สวัสดีค่ะ นี่นะคะก็มาดู น้องเมษา มาเล่นกับน้องเมษานะคะ ตอนเย็น น้องเมษากินสับปะรดเอาแม่เอาสับปะรดมาจากไหน
พี่เสือพี่สิงห์ให้บอก
อ๋อ ของพี่เสือพี่สิงห์นะคะ พี่พลอย ดูเมษาจะกินสับปะรด ดู กินได้ไหมล่ะ นะกินได้อะ อ่ะ เอาไปให้แม่กินเลย เล่นสาเล่นกับพี่เป้ง งับ ถ้ากินหมด ต้นหนึ่งนี่หอเมษาเก่งมาก กินให้หมดเหมือนป้าแก้วนั้นน่ะ เมษา
อะไร ไม่มีอะไรให้กิน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรให้กินหรอก
จะกินมือพี่แป้งอ่ะ เมษาเอ้ยเมษา เมษาครับ แม่ คือเรียกได้ทั้งสองชื่อเลยใช่ไหมภูเบศกับเมษา น้องภูเบศเหรอ น้องภูเบศแต่หนูพูดเมษา น้องภูเบศภูเบศ ภูเบศภูเบศนะคะภูเบศ น้องภูเบศกินอร่อยไหม งับ
ผู้เบ
ภูเบศ
ผู้เบ
น้องภูเบศ
ผู้เบ
กระดิ่ง
เคี้ยวแล้วก็ขาย
<laughs>
ดู
น้องมีฟันแค่ไม่กี่ซี่เอง ก็เลยยังเคี้ยวไม่ได้ ก็เลยต้องเคี้ยวแบบนี้ก่อน
ออกมาสิ มานี่ มานี่
เนี่ย
มานี่ เมษาผู้เบส
ภูเบศ
ผู้เบส
น้องภูเบศ น้องภูเบศครับน้องภูเบศค่ะ
ผู้เบ ส มานี่นะ
น้องภูเบศ
น้องผู้เบ
<laughs> น้องภูเบศ
ส น้องผู้เบส ผู้เบส
ใกล้จะถึงวันเกิดน้องภูเบศแล้ว เหลืออีก 4-5 เดือน <laughs> ก็ใกล้แล้วนะ
โอ้
ใกล้จะ1 ปีแล้วตอนนี้ จะ1 ขวบแล้ว ตัวเล็กแต่แรงเยอะนะแต่ก็อ้วนอ้วน อ้วนอ้วน นอนอ้วน น้องภูเบศ
หยุด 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 มานี่
ไม่ไป
ผู้เบส
จะไปหาแม่ กินอยู่กับแม่
จะตีเลย ตีอย่างนี้เลยจะตีนั่นไปขโมยของแม่มาอีกแล้ว
นี่ไม่กินของเรานี่ของเราอยู่นี่
อะไร อะไร อะไรจะเอาอะไร เอาอะไร
ภูเบศครับภูเบศครับ อ่ะ ไป กิน ถ้าเกิด FC ท่านใดสนใจตะกรุดหรือล็อกของน้องเมษานะของน้องภูเบศนะคะ ก็ ติดต่อได้ที่แม่สาวนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ บ้านน้องเมษานะคะ เฮ้อ ชินแต่เมษาจะเปลี่ยนชื่อว่าภูเบศ ต้องทำให้ชินปากว่าภูเบศ น้องภูเบศครับ โอ้ นั่งอย่างนั้นเลยเหรอพี่แป้ง
มีรองเท้าลองอยู่
ระวังขาหลังนะ จะพาดูพี่แก้วนะคะ นี่พี่แก้ว ยังไม่ได้ทำความสะอาดหลักนะคะ ก็ พ่อศักดิ์ยังไม่กลับมาบ้านนะคะ ไปแห่งานที่ไหนนะมะ พ่อไปแห่งานที่สังขะนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ทำความสะอาด ก็ต้องน่าจะทำพรุ่งนี้เช้าหรือเปล่า เขาจะมาถึงดึกๆหน่อย อ้อยนะคะ นี่ก็กองไฟไว้จุดให้น้องเมษานอนนะคะ น้องเขาชอบมาผิงไฟนอน
น้องภูเบศ
น้องผู้เบส
กลัวไหมนี่กลัวไหมนี่ฮะ ดูหลับตา
แม่
ดู
เราต้องทำป้ายไว้ตรงหน้าบ้านเราแล้วว่า
บ้านน้อง
บ้านน้องภูเบศ
กลัวมากลัวไหมนี่ฮะกลัวไหม กลัวไหมกลัวไหม
กระพริบตาปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลย อาเมษาร้องเพลงให้ฟังหน่อย ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงสองเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้อย ช้างน้อยนั้นชื่อภูเบศ <laughs> ภูเบศ เล่น ยืนกินงับงับก่อนเอ้ยแม่แย่งไปกินแล้ว แม่ย่างไปกินแล้วไปกินกับแม่น่ะ <laughs> ผู้เบสกินไม่ทันเลย แม่ย่างไปกินก่อนนะงำงำงำ อย่าโยนเล่นสิ งับ เดี๋ยวขาหลัง ขาหลัง คันคันคัน แม่พี่พลอยเขาอายุกี่นะ พี่พลอย28เมษา0 ขวบ <laughs> เมษา0 ขวบ ฮึ
บูเบส
<laughs> ลงชื่อ และพี่แก้วล่ะแม่ พี่แก้วล่ะอายุกี่ พี่แก้ว35พี่พลอย กี่นะ
28
28นี่เป็นน้องตัวนี้
นี่น้องสุด
น้องสุด ส่วนลุงทองคำก็เป็น
น่าจะ40 50กว่าแล้ว
พี่ใหญ่เลย ใหญ่สุดในบ้าน
เป็นลุงเลยเนี่ยครับ
ลุงป้า แม่ ลูก ก็เป็นกำลังใจให้น้องภูเบศด้วยนะคะ ครอบครัวน้องภูเบศก็ คลิปนี้ถ้าเกิด FC ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะคะ
บาย